สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออยจะมา สอนทำ หรือจะมาทำพริกกระเกลือง่ายๆนะคะทำแบบง่ายๆเนาะทำแบบง่ายๆแล้วก็ทาน กับตัวมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ พี่อ้อยเอาถ้วยเนาะ ก็ในนี้พี่อ้อยจะใส่น้ำตาล ชอบเค็มชอบหวานชอบเผ็ด นะคะชอบประมาณไหนนะคะกะเอาเองนะคะกะเอาตามชอบเนาะเพราะว่าจะมาทำตามกันตามสูตรพี่อ้อยเป๊ะๆไม่ได้นะคะพี่อ้อยแนะนำนะคะแนะนำให้ว่าเออพริกเกลือตัวนี้มันมีอะไรบ้างเนาะว่ามันมีอะไรบ้างมันต้องใส่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าพี่อ้อยจะใช้อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะคะเป็นน้ำตาลทรายเนาะแล้วก็อัน แล้วก็อันนี้เป็นเกลือนะคะอันนี้เป็นเกลือเนาะ เป็นน้ำตาลทรายเป็นเกลือนะคะ ย่อย เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นพริกเกลือนะคะก็ต้องให้อ่าความหวานความเค็มของเขาพอดีพอดีกันนะคะรสชาติจะได้ออกมากลมกล่อมเนาะพริกเกลือพวกนี้พี่อ้อยบอกไว้ได้เลยนะว่าถ้าเราไปซื้อที่ร้านนะคะไปซื้อ อ่าเวลาทาน จะรู้เลยว่ามันจะเลี่ยนๆนะคะมันจะเลี่ยนๆเนาะไอ้ความเลี่ยนๆของเขาอ่ะก็คือ อ่าเขาใส่ผงชูรสนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนชอบทานชูรสเนาะก็ทานได้อันนี้พี่อ้อยใส่พริกป่นนะคะ พี่อ้อยจะไม่ใช้ครกตำเนาะวันนี้ จะทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลเกลือพริกนะคะ คนให้เข้ากัน พี่อ้อยเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็ต้องทำทำได้เนาะ ตัวพริกพี่อ้อย อ่าซื้อพริกป่นเป็นแบบถุงมานะคะวันนี้ไม่ได้ป่นเองเนาะเป็นพริกป่นถุงจะซื้อมาทีละครึ่งกิโลเลยนะคะครึ่งกิโลเป็นเป็นของที่เขาเขาทำอ่า อ่าพี่อ้อยพี่อ้อยไม่แน่ใจเดี๋ยวก็มัน เขาขายเขามีแบรนด์นะคะมีแบรนด์มีแบรนด์ <laughs> อันนี้นะคะได้แล้วเนาะแค่คนให้เข้ากันนะคะตรงนี้ก็จะมีเผ็ดเค็มหวานนะคะแต่ถ้าชอบหวานมากหวานน้อยชอบเค็มมากอะไรก็ปรุง ปรุงได้ตามต้องการเลยนะคะปรุงได้ตามต้องการเลยเนาะเราชอบรสไหนแล้วก็ แล้วก็ปรุงไปอันนี้นะคะตัวมะม่วงหาว เมื่อวาน อ่าพอดีไปโรงพยาบาลไป ไปเจอก็เลย จัดไปเพราะธรรมดาปกติแล้วพี่อ้อยก็จะเอามาดองเอามาแช่อิ่มเนาะคือวันนี้อยากอยากทานแบบ จิ้มพริกเกลือมั่งนะคะ ตรงคั่วตรงอะไรเดี๋ยวเวลาทานก็ค่อยเก็บอีกทีนึง ไปเจอนะคะ จะดีใจมากๆ มาเจอของอะไรที่แบบ เวลาถ้าเราตั้งใจเนาะเราอยากได้ พอไปเจอปุ๊บรีบคว้าก่อนเลย ซื้อมาสองถุงเลยนะคะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล ทานเจเนาะทานเจก็หลายๆคนก็จะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ การทานผักผลไม้เยอะๆนะคะ จะช่วยจะช่วยในเรื่องอ่าระบบขับถ่ายเนาะจะช่วยช่วยเรื่องระบบขับถ่ายก็จะเป็นผลดีต่อต่อร่างกายนะคะ ช่วงนี้ก็จะเน้นผักผลไม้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ พี่อ้อยไม่ทำคลิปยาวนะคะ วันนี้เนาะจะทำคลิปสั้นหน่อย แล้วก็ มาทานด้วยกัน ตัวมะม่วงมะม่วงหาวนี่นะคะ ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเรามีเวลา ถ้าเรามีเวลาเรา เราอยากทานแบบ ไม่ต้อง จะทานแบบสดๆนะคะ ก็ ถ้าหลายๆคนก็จะผ่าแล้วก็ล้างน้ำได้เนาะเพราะว่าตัวมะม่วงหาวเขาจะมียางนะคะเขาจะมียาง เขาจะมียางถ้าทานสดเลยเนี่ยอาจจะ โดนยางกัดปากนะจ๊ะสำหรับคนที่แพ้แพ้พวกยางผลไม้นะคะแพ้พวก ยางอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ของพี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อยแพ้ยางนะคะพี่อ้อยแพ้ยางก็ อ่าเดี๋ยวเวลาทานพี่อ้อยก็คงจะไป ล้าง ผ่าออกมาแล้วก็ล้างน้ำนะคะ ชิม <laughs> อืม อร่อย เผ็ด เค็ม หวานนิดๆนะคะ ตัวนี้ตัวหวานกับตัวเค็มเขาจะคู่กันมาเลยค่ะแล้วก็เผ็ดนำนะคะ ถ้าถามพี่อ้อยว่าถ้ารสชาติเนี้ยโอเคไหมโอเคนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่อ้อยก็ไป ไปจัดการจานนี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ